คือความหมายเนี่ยคำว่า e-commerce ของโลก D-Network ครอบคลุม e-commerce เนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปปัจจุบันและอนาคตเนี่ยนะครับอ่าอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะกระจายไปทั่วโลกนะครับปัจจุบันนี้ประชากร เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ยนะครับ สี่พัน ล้านคนเนี่ยคืออินเทอร์เน็ตเข้าถึง แล้วก็อนาคตระยะใกล้ๆนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต ทางดาวเทียม นะเรียกว่า Starlink ใช่ไหมฮะตอนนี้ที่กำลังคืบคลานอยู่ปัจจุบันเนี่ย จะเข้ามาเข้าสู่ประชากรได้ ครอบคลุมถึง เจ็ดพัน ล้านคนนะทั่วโลกนะฮะ อ่าทีนี้คือเรามองว่าถ้าอินเทอร์เน็ตไปถึงประชากรเสร็จแล้วคืออีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับมันก็จะตามอินเทอร์เน็ตไปฉะนั้นแล้วนี่คือถ้าหากว่าอีคอมเมิร์ซนะครับไปไกลแค่ไหนก็ตาม D-Network ก็จะมีการครอบคลุมอีคอมเมิร์ซอีกครั้งหนึ่งคำว่าครอบคลุมนี่นะครับคือเราจะมีการครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นทีนี้คือคำว่าอีคอมเมิร์ซมันคืออะไรก่อนอีคอมเมิร์ซคือมันจะรวมอยู่ในสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะส่วนแรกเรียกว่า social commerce ส่วนที่สองคือ e-marketplace ส่วนที่สามเรียกว่า e-tailer คือทั้งสามส่วนเนี้ยเราเรียกว่า e-commerce แหละ D-Network ของเราก็ครอบคลุมไปถึงทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นการตลาดผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่าน ไลน์ อันนี้คือเรียกว่า social commerce นะครับ D-Network ของเราก็จะครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มไม่ว่ามีแพลตฟอร์มใดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับในทั้งโลกเนี่ยนะครับเราก็จะ มีการถ่ายทอดประสบการณ์และจะมีการสอนมีการอบรมให้กับนักธุรกิจเรานะครับสามารถทำงานเป็นทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีการอบรมนักธุรกิจเรานะครับให้ใช้งานพวก social commerce เป็นอย่างเช่นการทำการตลาดผ่านโซเชียลเรียกว่า social free และ social ads social free คือเป็นการทำการตลาดผ่านโซเชียลโดยที่ไม่ต้องมีการเสียค่าโฆษณาเองคือใช้แบบฟรีนะฮะส่วนคำว่า social ads คือการยิงโฆษณานะครับเรามีการถ่ายทอดมีการอบรมมีการสอนเรื่องการยิง ad โฆษณาผ่าน Facebook ยิงโฆษณาผ่าน ไลน์ ผ่าน Instagram ผ่าน TikTok อะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือ Social Commerce นะครับเราจะครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มนะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งนะส่วนที่สองคือ e-marketplace นะ e-marketplace นะครับก็คือกลุ่มที่เป็น marketplace เช่น Lazada Shopee เจ ดี Central อ่าแล้วก็อื่นๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย แพลตฟอร์มเหล่านี้ D-Network เราก็เข้าไปร่วมเข้าไปจอยด้วยคือ แนวคิดที่เรา นำนักธุรกิจหรือว่าธุรกิจเรานะไปจอยกับแพลตฟอร์ม Lazada Shopee คือเมื่อก่อนเราก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะ มีปัญหาตรงที่ว่า มีนักธุรกิจเนี่ยเดินล้ำแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยไปวางขายในแพลตฟอร์มเกิดการสเปะสปะ การตั้งราคาซึ่งมันไม่สมดุลกัน มันไม่เสมอกัน เสร็จแล้วเราพยายามที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ลงตัว เราก็เลยคิดว่าเรา ร่วมเป็นมิตรดีกว่า ดังคำกล่าวที่ว่าเป็นศัตรูกันไม่ได้ก็เป็นมิตรกันซะเลย เราก็มีการจับมือเป็นพันธมิตรกับ Lazada Shopee และเราก็ติดต่อนำ นักธุรกิจของเรานะครับ ไป จัดระบบการขายการอบรม มีการ training ด้วยนะครับว่าการที่คุณจะเอาสินค้าไปวางในแพลตฟอร์มทั้งสองส่วนนี้ คุณจะต้องมีการอบรมจากบริษัทแล้ว คุณจะต้องมีรหัส ประจำตัวของคุณประจำร้านของคุณว่าร้านคุณมีรหัสอะไร ก็เอาธุรกิจ DNetwork สินค้าไปจำหน่ายขายบนแพลตฟอร์มนั้นได้ อันนี้คือส่วนคำว่า e-marketplace เราก็ ครอบคลุมด้วย แล้วก็ส่วนที่ สาม ตัวนี้คือเรียกว่า e-tailer เนี่ยนะครับ e-tailer เนี่ยก็หมายถึงว่า มันเป็นแพลตฟอร์ม ของ องค์กรนั้นๆ ของธุรกิจนั้นๆ อย่างเช่น DNetwork ของเราก็สร้างแพลตฟอร์มของเราขึ้นมาเอง เราเป็นเจ้าของแบรนด์ของเราเองนะครับ หรือว่าแบรนด์ ดอท คอม เราเป็นเจ้าของแบรนด์ของเราขึ้นมา เราก็สร้างแพลตฟอร์มนี้นะครับขึ้นมาชื่อว่า dnwplatform ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะครับเราก็จะมีการแบบ ทำธุรกรรมการขายสินค้า ด้วยแพลตฟอร์มเรา อ่าแล้วก็การหาตัวแทนจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มเรา นะครับผ่านการแชร์ชอบใช้เรียกว่า Affiliate นะเรียกว่า Affiliate Marketing นะ Affiliate Marketing หมายถึงว่าการแชร์ชอบใช้เกิดการแชร์ออกไป แล้วคือใครแชร์มันก็จะมีอ่า referral บอกหรือว่าใครเป็นคนแชร์ เมื่อลูกค้าเกิดการซื้อผลงานก็จะเป็นของคนคนนั้น นะครับ เกิดการแชร์ออกไปครับ แล้วก็เกิดการช็อป ช้อปปิ้งซื้อ ขาย แล้วก็เกิดการใช้สินค้าเนี่ยแชร์ชอบใช้หรือว่า Affiliate Marketing ตอนนี้เราดำเนินกิจกรรมตัวนี้นะครับอย่างเป็นจริงเป็นจัง